สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ GstarCAD Tip Trick นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำในส่วนของตัวคำสั่งที่ใช้สำหรับการแก้ไขวัตถุที่เป็นโมเดล สาม มิตินะครับคำสั่งตัวนี้เป็นคำสั่งย่อยของในส่วนของตัวคำสั่ง Solid อีกทีหนึ่งนะครับ อยู่ในส่วนของตัว Solid Editing นะครับ เมื่อเปิดมาแล้วจะได้เป็น toolbar ชุดนี้นะครับคำสั่งในวันนี้จะแนะนำเป็นคำสั่งตัวนี้ครับ ชื่อคำสั่งว่า movefaces นะครับ ในกรณีที่เรามีการเจาะในส่วนของตัวรูวัตถุแบบนี้นะครับ แล้วก็รูที่เราได้มาเนี่ย มันไม่อยู่ในบริเวณที่เราต้องการนะครับ เราสามารถแก้ไขได้นะครับ โดยการเลือกไปในส่วนของตัวมุมมองก่อนนะครับ เปลี่ยนประเภทของการแสดงผลเนี่ยให้กลายเป็น ทู ดี wireframe นะครับ หลังจากนั้นเราใช้คำสั่งในส่วนของตัวคำสั่ง movefaces ตัวนี้นะครับ เลือกพื้นผิวด้านในนะครับ ตัวโปรแกรมจะไฮไลท์แบบนี้ไว้ให้เรา กด enter หนึ่งครั้งนะครับ หลังจากนั้นเลือกจุด center แล้วก็ทำการขยับได้เลย ตรงนี้เราสามารถมา snap กับอุปกรณ์ชิ้นอื่นๆได้นะครับ ออกมาจะได้เป็นรูปแบบนี้นะครับ คราวนี้เราลองในส่วนของตัว realistic นะครับ visual style ขึ้นมาดู จะสังเกตว่าในส่วนของตัวรูเจาะนะครับ ก็จะอยู่บริเวณกึ่งกลางนะครับ ตรงตามที่เราต้องการแล้วนะครับ เพียงแค่นี้การแก้ไขวัตถุงานสามมิติก็สามารถทำได้ง่ายแล้วนะครับ ในสัปดาห์หน้าจะมีทิปทริคอะไรนะครับ เรามาติดตามกันอีกทีหนึ่งแล้วกัน เจอกันอาทิตย์หน้าครับ สวัสดีครับ